ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์น การกระทำอันเมตตา ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นมักจะไปเยือนโรงพยาบาลเป็นประจำ เพื่อพูดคุยกับทหารที่บาดเจ็บในช่วงสงครามกลางเมือง ครั้งหนึ่งแพทย์ชี้ให้ดูทหารหนุ่มคนหนึ่งที่ใกล้จะเสียชีวิต ลินคอล์นจึงเข้าไปหาเขาที่ข้างเตียง มีอะไรที่ฉันทำให้เธอได้บ้าง ท่านประธานาธิบดีถาม ทหารผู้นั้นจำลินคอล์นไม่ได้ เขาพยายามรวบรวมกำลังพูดแผ่วๆว่า โปรดช่วยเขียนจดหมายถึงแม่ของผมหน่อยได้ไหม ปากกาและกระดาษถูกจัดหามาให้ และท่านประธานาธิบดีก็เริ่มเขียนสิ่งที่ชายหนุ่มพยายามบอกอย่างระมัดระวัง แม่ที่รักยิ่งของลูก ลูกได้รับบาดเจ็บอย่างหนักขณะปฏิบัติหน้าที่ ลูกเกรงว่าลูกคงจะไม่รอด โปรดอย่าเสียใจกับลูกมากจนเกินไป ฝากจูบแมรี่กับจอห์นด้วย ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองแม่และพ่อ นายทหารอ่อนแอเกินกว่าจะพูดต่อไปได้ ดังนั้นลินคอล์นจึงเซ็นชื่อในจดหมายแทนเขา และเติมลงไปว่า เขียนแทนบุตรชายท่าน โดยอับราฮัม ลินคอล์น ชายหนุ่มขอดูจดหมาย และประหลาดใจเมื่อรู้ว่าเป็นใครเขียน ท่านคือประธานาธิบดีจริงๆ หรือ เขาถาม ใช่แล้ว ลินคอล์นตอบด้วยอาการสงบ และถามว่ามีอะไรที่เขาจะช่วยได้อีกหรือไม่ กรุณาจับมือผมไว้ได้ไหม นายทหารถาม มันจะช่วยให้ผมไปอย่างเป็นสุข ในห้องที่เงียบสงบ ประธานาธิบดีร่างสูง จับมือชายหนุ่มไว้ในมือของตน และกล่าวถ้อยคำให้กำลังใจอันอบอุ่น จนกระทั่งความตายมาถึง